มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุโขทัยแม่น้ำยมสายหลักแตกเพิ่มอีกจุด มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุโขทัยแม่น้ำยมสายหลักแตกเพิ่มอีกจุดหมู่ที่ 3ตำบลท่าทองน้ำทะลักท่วมชุมชน เมื่อเวลา 22:42 น.วันที่ 15 สิงหาคม 2567 บริเวณหน้าบ้านผอนอแผน ลาประชาคม และจุดบริเวณหน้าบ้านอดีตผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 3 ตำบลท่าทอง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ผนังกั้นน้ำแตกมวลน้ำไหลเข้าไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนและสวนผลไม้ ชาวบ้านเร่งขนของขึ้นสู่ที่สูง สำหรับสถานการณ์แม่น้ำยมในตัวเมืองสุโขทัยเวลา 22 นาฬิการะดับน้ำสูงที่ 7.72 เมตรนะคะ ระดับตลิ่ง 8.15 เมตรค่ะ สุโขทัยแม่น้ำยม สายหลักแตกเพิ่มอีกจุดหมู่ที่ 3 ตำบลท่าทอง น้ำทะลักท่วมชุมชน ขอให้ทุกคนปลอดภัยและเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ